สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีแอปพลิเคชันแนะนำนะครับ Clap Clap Light นั่นเองครับแอปพลิเคชันนี้นะ เพื่อนๆสามารถที่จะเปิดปิดไฟฉายง่ายๆนะครับ เปิดสวิตช์โยกไปที่ on ก่อน ตัวนี้เป็น Sensitive ตัวนี้ปรับได้นะ ให้มันง่ายหรือยากนะครับ วิธีใช้งานดีดนิ้วอ่าเพียงเท่านี้นะครับ ไฟฉายมันก็จะติดแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะปิดก็ดีดนิ้วปุ๊บอ่ามันก็จะดับนะครับ ดีดนิ้วหนึ่งครั้งเปิดนะครับ ดีดนิ้วอีกหนึ่งทีปิดสวิตช์ได้ไงนั่นเองนะครับ วิธีใช้งานก็ง่ายๆเนาะแอปพลิเคชันนะครับ Clap Clap Light นะครับ คือบางทีถ้าเราอยากจะใช้งานนะครับ เราก็ต้องเปิดในส่วนของแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันก่อนนะถึงจะใช้งานได้นะ โอเค เสร็จแล้วก็โยกสวิตช์ on ไว้นะครับ หลังจากนั้นก็เวลาใช้ก็จะง่ายคือเราถือนะครับ ไม่ต้องไปกดเปิดปิดสวิตช์นะครับ ใช้ด้วยการดีดนิ้วเอาอ่านะครับติดละอ่าปิดเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ คือเราถือเดินไปต้องการจะปิดก็จะเปิดก็ดีดแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันหน่วงเนี่ยมาปรับตรง Sensitive ได้นะครับ ตรงเทปแท็บไลน์ตรงนี้นะ สามารถปรับได้นะครับ แต่ว่าจะใช้งานได้เนี่ยต้องเปิดแอปพลิเคชันตลอดนะ